30 30 30 10คือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย พี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่ จำสูตรเด็ดนี้ไว
ได้ครับมีแต่สารเคมีทั้งนั้น
้
แล้วเรามาเฮ็ด จุดที่ว่าปลอดสารเคมีปลอดภัยเป็นเกษตรอินทรีย์เราสิเป็นต้นอย่างต้นแบบที่ดีกับให้คนรอบข้าง สำหรับทุกคนที่เฮ็ดได้ครับ มันแน่นอนแล้วครับเฮ็ดงานเกษตรบ่มีคำว่าสำบายหรอกครับ
เป็นส่วนให้สมดุล
มันจะมีประกอบด้วยหัวอาหารปลาดุก ที่ใส่ผสมเนาะ5 กิโล
พอเพ
แล้วก็ให้ใส่
ียง ให้มีแหล่งน้ำมีสวนไร่นา
ปลูกแบบประหยัด พื้นที่นะคะแล้วก็ดูแลรักษาง่ายเพราะว่า
ในรูปแบบที่เรียกว่า
หนึ่ง อันของที่เฮามีอยู่ในหัวในสวนนะคะ
โคกหนองนาโมเด
เป็นไม้ไผ่
ล โคกหนองนาเน้นน้ำเพื่อชีวิต
<laughs> มีหลายสายพันธุ์นะคะคาเลยค่ะที่นั่นนี่เป็นคาค่ะ
สร้างคุณ
เจ้าคาหยวกคาใหญ่คาเกษตรแดง
ภาพชีวิต พิชิต
จะเป็นคาใหญ่ค่ะ
ความยากจนทฤษฎีใหม
จ้ากินกับแก้วกินกับ่ป่นค่ะพ่อกับไแต่บ่ค่อยสิแน่ค่ะเพราะว่า
พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน
สิไปเลี้ยงต้น จ้าใหญ่แล้วก็
ในโคกหนองนาโมเดล
บ่ขึ้นเด้อค่ะ เป็นขาวๆใหญ่ๆจังซี่
ปลากินใบกล้วยปลาก็กิน
ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ
เนี่ย เราจะ
ไม้สูงไม้กลางสลับไม้ต่ำไม้
เราจะ ลืม
ญาติๆกันเว้าเด้อ
เตี้ยไม้ไร่
เอาเป็นพ่อน้ำแม่เว้านำจักหน่อยแหน่
โคกหนองน้ำยังเป็นที่ทำกิน
แม่นกับตะไคร้ขาว
ตะไคร้ขาวกับแม่นผสมกันกับ
หอยปูปลามี
ตะไคร้เก่าเฮาตะไคร้
มีพืชน้ำได้ชื่นใจ
ทิ้งไปเลย
ทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิต
การนี่ก็ มี
ฟื้นฟู
ต้นผัก
เศรษฐกิจ และสังคมขึ้นใหม่ สืบสานรักษาต่อยอด
จะมีกินแบบไปเรื่อยๆต่อยอดไปเรื่อยๆนะคะ
ศาสตร์พ่อหลวงไทย
อันนี้ก็เป็นค่ะอันนี้ก็สะพาน
สร้างชีวิตใหม่
สภาพไทยลาว
ด้วยโคกหนองนาโมเดล
สภาพสองลัก เนี่ยก็ สะพานรัตนะ อันนี้ก็ปลา อยู่ในนี่
โคกหนองนาเน้นน้ำเพื่อชีวิต
คืออาหารเฮานี่มันสมบูรณ์ บ่ได้เอาของมาปล่อยได้จ้ะบ่รู้ว่าเขามาได้จังไดนี่บ้านนี่
สร้างคุณภาพชีวิต
เวลาวานห้ามวานเมียลงนี่มันสิ
พิชิต
เข้ามา
ความยากจน
เขามาจากลูกบางคนเขามานั่งเบิ่งซื้อกลับไป
ทฤษฎีใหม่พ่อหลวงเพื่อปวงชน
เจ้าไป เขาบ่ใส่ก็ได้หัวอาหารปลา
น้อมนำมาใช้ไม่สับสน
ว่าปลาเขา มักไปสาเหตุสิ่ง
ในโคกหนองนาโมเดล
กินน้ำกันก่อนเขาเรียนรู้ไปน้ำกัน ว่า
ว่า
ได้เอาไป
ผักชะยาเนี่ยครับเป็นกิ่งก้านที่เขาของ
ที่โคกปลูกไม้ห้า ระดับ
ให้
ไม้สูงไม้กลางสลับ
ยังไปชลบุรีครับที่เขาเจ้าพยายามผลักดันให้ทุกคน
ไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดิน
สามอันครับที่ยังต้องฟังหมดคู่
แม่หนองน้ำยังเป็นที่ทำกินกุ้งหอยปูปลามีสิ้นมีพืชน้ำได้ชื่นใจ
ครับได้
ทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจ และสังคมขึ้นใหม่ สืบสานรักษาต่อยอด
เนี่ยครับที่เช็คเล็กน้อย
ศาสตร์พ่อหลวงไทย
ที่เช็ค เขาผสมกันแล้วเขาสิสามารถปั้นได้
สร้างชีวิตใหม่
เอาเป็นหัวอาหารปลาเขาไปตากแดด3 แดด 4 แดด
ด้วยโคกหนองนาโมเดล
ให้มันแห้งปุ๊บ โยนลงน้ำ ที่อยากให้มันแห้งเพราะอย่างเขาสามารถที่จะเช็คได้ว่า
สืบสานรักษาต่อยอด
ปลาในน้ำน่ะ มันถึงใหญ่ส่ำไหนแล้วตั้งแต่เขาเฮ็ด
ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล
น้ำใส่ นวดด้วยนะคะนวดด้วย น้ำใส่
30 30 30
ดึงแขนแชร์ขึ้นเลยนะ ใส่น้ำใส่ไป
คือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย
ช่วงตรงนี้ค่ะ เออ
พี่น้อง
มีแต่
ชาวนาชาวสวนชาวไร่
เมื่อยว่าค่ะ ขั้นตอนนี้เมื่อยเยอะ
จับจุด
ขั้นตอนขั้น
นี้ไว้ ใช้สู่เส้นทางความยั่งยืน ประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่ พ่อหลวง จัดที่ดินเป็นส่วนให้สมดุล
ขยับไปเรื่อยๆ
พอเพียง ให้มีแหล่งน้ำมีสวนไรนา ในรูปแบบที่เรียกว่า
อันนี้นะครับ
โคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิต ความยากจนทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดินแม้หนองน้ำยังเป็นที่ทำกิ น กุ้งหอยปูปลามีสิ้น มีพืชน้ำได้ชื่นใจ ทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจ และสังคมขึ้นใหม่ สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิตความยากจน ทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับ ไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดิน แม้หนองน้ำยังเป็นที่ทำกิน กุ้งหอยปูปลามีสิ้น มีพืชน้ำได้ชื่นใจ ทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจ และสังคมขึ้น